อีก11ซองครับ เศษ ดูด้วยว่าจะได้อะไรเพราะเมื่อวานได้ SR ไปแล้วเนาะ อันนี้มันเป็น 18 บวก 3 เพราะว่าเปิดกล่องใหม่หยิบมาอีก3ห่อไม่รู้ดวงดีเปล่า โดราเมชิยะ โอรอตคิราเมะ เพโรรีม อิรุกาแมน ทำไมอิรุกาแมนนี้มันเป็นปลาโลมาธรรมดา <laughs> งง โอ้ไม่มีอะไรวีก้า แอมุโด นิโรโมะ มิโลคาลอส โรบูชิน ไม่มีอะไรหวือหวาเลย SAR ได้ไหมโปฟฟินทองเลยไหม ยิบวับอาสึมาโอ โบรรอน ปิปปี กอริลันดา กอริลัน โอกาปองหน้ากากสีทิว การ์ด R มาอีกแล้ว อยากได้ RR ขาว ฮิโตโมชิ ยุนเกเรอร์ เนโรโซ คิมาวาริ แพนโดรา โอ้ ขาวล้วน 4ซองและขาวล้วนไป3มือทองจริงๆ น่าจะ AR แล้ว เพรอพัฟ โคโดรา คาทิชู เนียโรบอน ชาริทัตสึนะครับ เป็น AR เป็นไออยู่เหมือนปลาแซลมอนบนข้าวปั้น เป็นซูชิอะโคโคโดรา โบคุเร เอมองกา คามิชู มาชิมาชิระ ไอตัวนี้เหมือน ถ้าเป็น SAR AAR จะขายได้ มาชิมาชิระ ไอลิง จอมโหดมีปะวะ ยูกิวาราชิ คาโมเนกิ อิลูมิเซะ เซยุ โอนิกิริ โอนิโกริ ไม่ใช่โอนิกิริ มันเป็นพวกข้าวปั้น น่าจะ RR แล้วโพชิเอนา โดรอนจิ แซน กอริลันดา ฟึบ อะไรวะเนี่ย หน้ากากอะโอกาปองนะครับ เป็นหน้ากากฐานราก ผมมี SR ใบหนึ่ง ใบที่3มันมี4ธาตุ ธาตุน้ำแข็ง เดี๋ยวธาตุไฟมันยังไม่มี SR เอ้ย RR หน้ากากไฟไม่มี ไม่มี ลักกี้ อิลูมิเซะ ฟูชิเดะ สวอนนา เพโรรีม ไอติมขนมเค้กอะไรสักอย่าง มาซองที่ 10โอ้โห ได้น้อย ถือว่าค่าเฉลี่ยไม่ดี วิบวับน่าจะการ์ด R มาอีกใบวีก้าโคอารุฮี ชิโรเดซึนะ พิกซี่ ฟูดิน การ์ด R ได้3ใบ หมดแล้ว10ได้ R อีกใบ คิราเมะ ซิลีน ชะเดส คามิชู ฟุบ ฮีดราน ได้ R 3 R 4ใบ AR 1แล้วก็ RR 1นะครับ เมื่อวานซองมาส่งพอดี ได้ชาริทัตสึ AR รูปอาร์ตค่ะ น่ารักดีอะเอาทำลายเสื้อน่าจะสวย อันนี้เป็นโอกาปองหน้ากากฐานราก มันมี SR นะไม่มีใครใช้ โอเค เก็บเศษ ไม่ได้อะไรพิเศษแต่ยังโชคดีที่เศษเราได้ SR มา แต่ว่า SR ตัวไม่ดีนะครับ เป็นไอ้ฐานรากแบบนี้จะเป็น SR ที่ได้มา โอเค เจอกันใหม่เดี๋ยวเปิดกล่องใหม่ครับ